สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่
วันเสาร์ก็รีเสียง
ยี่สิบห้า นะคะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้นะคะเจ้วา channel เจ๊ตังภูไทยนะคะ แล้วก็บุญธรรมนำโชคนะคะ วันนี้เราจะไปบ้านคุณยายพิณนะคะ ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมนะคะ
เอาสิบนาที
ว่าคุณยายจะได้ตัวโชคลาภตัวไหนนะคะ เป็นเลขถอดรหัสของคุณยายพิณนะคะ ท่านผู้ชมมี เอฟ ซี บอกว่าให้ไปตามคุณยายให้หน่อยว่าคุณยายจะได้ตัวโชคลาภตรงไหนนะคะ เจ๊วาก็มาสามช่องกันนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามรับชมนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงบ้านคุณยายนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชมมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะ ฝนก็กำลังตกปรอยๆนะคะ ก็ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ ท่านผู้ชมฝนก็ตกหนักมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ น้ำก็ท่วมถนนนะคะ วันนี้ก็เออยังนิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงติดตามนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะค่ะท่านผู้ชมก็จะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมฟังคุณยายเลยนะคะ ท่านผู้ชมมาฟังกันนะคะ
อ้อสันดอก
อันพี่น้องคุณยายก็อยู่พอดีพอดีนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไงติดตามคุณยายเลยค่ะ
เออ ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยายสวัสดีค่ะ
โอ้ยน้ำท่วมบ้านบางคนตกแห้งบางคืนเนี่ย
ว่าสองมืออะไรได้ขึ้นขึ้นเมื่อวานก่อนกระตกเด้
ครับ บ่
ค่ะ
ท่านผู้ชมคะก็
ตีสามเมื่อคืนตก
ครับ
เออ
เพิ่งจะฝนตกใหม่ๆเด้อค่ะพี่น้องเพิ่งจะฝนตกใหม่ๆนะคะ
จะว่าสิซื้อปลามาเลี้ยงอยู่ซื้อเอาหัวอาหารมาบริจาคได้ผู้ใดกันดิ
ค่ะตอนนี้ก็ถึงบ้านคุณยายพินแล้วนะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงดอก
เลี้ยงปลาเนาะยาย
คะท่านผู้ชม
เลี้ยงรถเลี้ยง
เนาะน้ำมันท่วม
เดี๋ยวเรายังไงมาฟัง
รถเดี๋ยวซื้อหัวอาหารมาให้ดอกยาย
นายกเพิ่นว่าน้ำท่วมให้เลี้ยงปลาเพิ่นยังว่าอยู่
คุณยายพูดนะคะ
มาเลี้ยงปลาก็เลี้ยงอึ่งทั้งนี้เขากินอึ่ง
ครับ
เออ
ก็ยายขึ้น
เป็นจั่งใดฝน
เมื่อคืนเลยจ้ะแกล้งเลย
บ่
อืม
ตกจนสว่าง
ยืนยันตัวเก่าเด้อถ้าสิถาม
อ๋อเลขถอดรหัสใช่ไหมครับ
เอ
ครับกะว่าจะมาถามตัวเลขคุณยายเนี่ยนะครับ
อย่ำตัวเก่าบ่เปลี่ยนแปลง
อืม
ตัวเก่าตัวใดยาย
เอาก็ว่าแต่ยายมักสี่ตัวบ่มีแนวใส่ยายมักสามกับสี่ก็เอามันสี่สามนี่ล่ะ
โอ
เอาสี่สามเนี่ยเนาะถอด้ออก
เออ
เออ
มาเนาะครับ
เออ
ค่ะค่ะคุณยาย
เนาะได้ตัวเลขสี่สาม
ก็เอาเป็นไอ้ เก้าเก้าสามเพราะว่ามันเป็นเลขสองตัวสิมันเอาสิตกเป็นสาม
อืม
หกสามสามเก้าสามกับสี่สามพอ
ครับ ครับ
โอ
จบ
สามหก้สามสามเก้าสามและสี่สาม
อืม อ่าสี่สามอ่าพอจบเพราะว่ามันบ่มันบ่เปลี่ยนแปลงดอก
ค่ะค่ะ
ครับ เพราะ
บ่ยาย
แล้วมันบ่ฝันเพราะมันบ่ได้นอนฝนตก
ว่าถอดออกมาแล้ว ครับ
นึกว่า
เพราะว่าคุณยายเนี่ยถอดออกมาแล้วนั่นครับได้ครับได้ตัวนี้
ดอกดอกมาแล้วถอดมายามใดก็ได้ยามนั้น
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
อ๋อบ่ยาย
ว่าถอดยามใดก็ได้เท่านั้น
ครับ
อ๋อได้ตัวเก่าเนาะค่ะยายเนาะอืม
อ่าแต่ว่าก็แล้วแต่ดวงไผดวงมันเด้อ
ครับครับ
แม่นค่ะ
อันอันนี้สิว่าโอ้ยยายว่าบ่แม่นมัน
ค่ะ
แม่นบ่แม่นนะมันขึ้นอยู่กับดวง
ครับ
ถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากัน
เออขนาดนี้งวดว่าหันน้องก็ยังบ่ได้น้ำสิบสี่
อืม
ครับ
ซื้อ
บ่ได้บ่นะบ่ยายนี่เจ้า
เพิ่นซื้ออยู่แต่เพิ่นบ่ลงราง
สิบสี่น่ะบ่ได้บ่
ครับครับ
เพิ่นซื้อแต่เพิ่นบ่ลงราง
โอ
อ๋อเพิ่นขึ้นบนอย่าง
้ โอ
เออ
เดียว
อัน้นี้ซัดทั้งบนทั้งล่างสั่นเด้
นี่นี่ดวงคือยายว่า
ครับ
เออ
เด้อดวงไผดวงมัน
มันมันดวงไผดวงมันเด้ออย่าว่าโอ้ยยายก็ให้บ่ถึกมันบ่แม่นเด้อันนี้
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
ครับ
ขนาดอยู่ในหนังสือเขาซื้อมาเป็นนี่มันก็ยังเจ้าเขาเจ้าบ่เขาหนอ่
แม น
นับภาษาหยังกับยายผู้ถอดจังซี่จับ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 จังซี่
แม่น
ครับ
นั่นล่ะแต่ว่ามักมักตัวเก่า
ขอให้คุณยายถอดออกมากับบ่เป็นหยังหรอกกับเป็น
อ่า
เออ
เลขของคุณยายที่ได้ถอดรหัสออกมาเนาะ
มักหก สาม
แม่น
ครับเนาะ
หกกับเก้าสามเก้ากับสี่สามเท่านี้
ค่ะ อันนั้นเราเว้าตัว
ครับ
มักเลข
เก่าอืม
มาหก
อืมมักหกมักหกกับสี่เลขชุดนี้นะ
อ๋อมาหกกับสี่
อ่ามักหกกับสี่แต่ผู้ใดมักจังใดก็หาตัวอื่นใส่ก็ได้
คุณยายก็ถอดให้แค่สามคู่
จับก็ได้บ่ยาย
เออ
สี่สามสามสี่สามหกหกสามสามเก้าเก้าสามนะครับเนาะค
อ่า อ่าเท่านี้
อืมุ
ณยายถอดออกมาแล้วครับ
แต่ว่าผู้ใดอ่า ถอดออกมาแล้วเออแต่ว่าถ้าว่ากูมักตัวนี้กูจะตัวอื่นออกจากชุดนี้ก็ว่าว่าเขาอันนี้
ครับ ครับ
มือแรกสี่สามสามสี่
ค่ะค่ะ
เออมือแรกยืนยันอยู่ตัวเดียวยืนยันอยู่เท่านี้
เนาะค่ะเนาะ
อืมค่ะ
ครับ
แต่ว่าพวกไอ้พวกผู้อื่นเขาสิซื้อน้ำโอ้ยยายให้บ่แม่นนี่มันก็แล้วแต่ดวง
แม่น
ครับ
ค่ะ
ขนาดน้องอยู่น้ำกันแท้ๆเขาก็ยังบ่ถือ
ค่ะยาย
ดวงไผดวงมันเนาะ
แม่น
เออดวงไผดวงมัน
ค่ะเนาะ
แม่นความยาย
อันนี้
มักบ่คือกันเนาะ
แม่นมันมักบ่คือกันเดี๋ยวบัดพูดลูกพวก
อืม
เอฟ ซี พวกคุณอาอาบัดสิว่าโอ้ยยายก็ให้บ่ถือเลยมาแล้วแต่ดวงอันนี้
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แม่นความยาย
เพราะว่าคุณยายก็ถอดได้มาแค่นี้
เออแต่ถอดได้ได้มาแค่
ค่ะ
ครับ
นี้ได้มาแค่เว้นที่นอกที่นั่งคิดอยู่ทุกมือนั่งถอดทุกมือมันก็ได้มาแค่นี้
<laughs> ค่ะยาย
ได้สวดอยู่ว่ายายอะสวดอะบทอันนั้น
สวดทุกมืออยู่เด้
โอ
โอ
สว้ด้เช้าแลง
ลาวสุดยอดเลย
ครับ
ก่อนออกมาก็สวด
มักก็ยายสวดบทอันนี้แหละ <laughs> สวดคาถามหา
แม่นจักคาถาลาว
ต้องหากินแบบนี้แหละลูกเอ้ยมันบ่มีผู้ชายพาหา
เศรษฐี
บ่ให้ยาย
เขาเขาบ่ได้แต่ย่ายังบ่ได้ออกไปซื้อแนวกินแต่บ่ซื้อลูกชิ้นที่ทิมไว้ให้ลูกแต่มื้อวานเลยยังบ่ทันออกไปหาแนวกินอยู่
บ่ค่ะอืม
ต้องลุกขึ้นพี่รถน่ะต้องลงพุ่น
ครับ
อืม
มันไปยาก
เราขับเองได้น่ะสิ
น้ำมันท่วมเนาะยายเนาะมันก็เลยไปลำบากนะครับ
เออน้ำบ่มีทางไปปล่อยมันแห้งเองน้ำบ่มี
อืมแม่น
ครับ
ทางไป
โอ้
นี่แหละอย่าว่าแต่กรุงเทพปิดทางน้ำหลายบ้านนอกก็ปิดทางน้ำโอ้น้ำมันมีทางไปอยู่แต่ว่าเขาปิดเขาเขาให้ลงหอมนั้น
ย ก็ยังท่วมเนาะยายแม่นความ อืม อืม ค่ะ
เขามาใส่ทอมันก็แล้วแต่เขาละวะ
อื ม เนาะ
เฮาอยู่เหนือน้ำเขาดีแล้วน้ำบ่
อืม
ครับ
ท่วมดังเฮาก็
ค่ะ
เดี๋ยวกับแป๊บเดียวก็แห้งหรอกยายครับ
ดีแล้ว อ่าแม่นแม่น
มื้อนี้ก็แดดออกก็ละเดี๋ยวก็แห้งละ
บ่เด้เขาว่าสิพร่ำเพรื่ออยู่เด้
บ่
สิพร่ำเพรื่ออยู่
อืม
นั่นละยืนยันตัวเก่าเด้อ
เป็นงาน
ครับ
เอฟ ซีสิถามก็ยืนยันตัวเก่าแ
ตัวเก่าของยาย
ครับ
ต่ว่าเขามักตัวใดดวงเขาไกลเขาเอาใส่
<laughs> จับเลยเนาะยายอืม
เออ ยืนไว้น่ะสี่
อืม
ครับ
สี่
ค่ะ
ยืนสี่
กับหกยืนไว้ถ้ามักตัว
ค่ะ
ครับ
ใดก็จับใส่
ค่ะอ๋อ
อ๋อคุณยายมักสี่กับหก
อ่า
ครับถอดออกมาได้สี่กับหก
อ่าก็
อ๋อ
แต่ยายครับยายเลยจับสามใส่ครับเป็นสี่สามสามสี่
เลยมาจับเออ สามเออจับสามจับเก้าใส่สันนี่เป็นสามสี่แล้วก็เลยเป็นสามหกสามสามเก้าสามไปยังสิ
ค่ะ
ครับมีอยู่สามชุดบ่
ค่ะ
เออบ่หลาย
หลายครับบ่หลายครับ
ค่ะ
อ่าแล้วแต่ผู้เพิ่นเป็นไอ้นั่น เอฟ ซีสิไอ้สิพากันจับใส่เอาเออ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
กูมักหลายกูมักสมมติเนาะกูมักศูนย์
อืม อืม
ก็ซับแต่ตัวออกก็ศูนย์ใส่ยังสิ
ครับครับ
แม่น
ก็แล้วแต่เขาอันนี้แต่ว่ายายถอดได้
ครับ
อืม
เท่านี้
ค่ะค่ะ
ยายมักเลย
ยายถอดมาแบบสุดๆแล้ว
จักเทื่อแล้วก็ได้โทษเท่านี้
ครับ
ค่ะ
อ่า ลองเบิ้ง
ให้ลอง
ค่ะ
อ่าให้ลองเบิ้ง
เบิ่งเนาะคุณยายเนาะเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะ
เออแต่ว่ามันเป็นโชคงวดนี้หัวยายสิบ่บินได้ซะบ่ว่า
อืม อา คันงวดนี้เป็นงวดที่เท่าไรแล้วคุณยายมัน
งวดนี้สิเป็นงวดที่ห้า
น่ะงวดที่ห้าเด้อค่ะ
งวดที่ห้าแล้วเนาะ
อ่างวดที่ห้า
ถูกต่อเนื่องมาเนาะครับเนาะ
หลังจากที่เดือนเมษามาเด้อเนาะยาย
เมษาก็เต็ม
ครับ
พฤษภาเต็ม
อื ม
ต้องถามหนึ่งเบิ่งหนึ่งมิถุนาแล้วเลขนี่บ่บ่เคยนำไผอยู่แต่เจ็บขอกับน้องนี่ล่ะง้อมง้อมอยู่
อืม ค่ะ
เลขของคุณยายถอดมาเอง
ค่ะ
เออซื้อเองซื้อใบมาใบละห้าบาทสามสี่ใบมาถอดเองแล้วก็มารวมกันในหนังสือเจ้าของแน่
ครับ ครับ ครับ
บ่ได้เอาของไผเนาะยาย
เก่งเนาะคุณยายเก่งเนาะถอดรหัสได้เนาะ
ลาบ่ได้เอาของไผเด้อืม
โอ้ก็เรียนไปศึกษามาตั้งแต่ปีสามแปดล่ะ
โอ้
ตั้งแต่
อืม
มาหลายปีแล้วเนาะครับเนาะ
อยู่หาดใหญ่แต่ก่อนอยู่หาดใหญ่เด้แต่ก่อนซื้อแทงซื้อเทละหมื่นบุญซื้อหวย
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันค้าขายมันขายข้าวแกงเด้
ลาว่าเราได้กินย้อนจั่งซี้
ขายดีเนาะ
อืมอืม
เนาะยาย
เดี๋ยวผลมันราคาสูงขายของกันเนาะ
ว่าแต่ว่าบ่ติดลูกผู้นี้ยายก็ลงไปแล้วเด้ลูกชายก็เที่จมย่อยลงไป
ผมก็บ่เคยได้ยินจักเทื่อเลขถอดรหัส
ถอดออกมาเอา
<laughs>
เพิ่งมาเจอยายนี่แหละถึงรู้จักว่าเลขถอดรหัส
จับแต่ละตัวสองตัว
ครับ
อ้าวเก่ง
ว่าตัวใด ใบใดมันคือกันหลายแน่กูก็ต้องเอามาตั้งเอาไว้เออ
ครับ
อืม
ใบนี้มีหนึ่งหลายบอกใบนั่นก็มีหนึ่งหลายบอกกูก็ตั้งเอาไว้ก่อนตัวแล้วก็นับตัวใหม่อีก
อ๋อ
คุณยายประกอบกับตำราของคุณยายบ่
เออประกอบแล้วมันมาเข้ากับตำราเจ้าของเออตัวนี้ละตัวนี้ละก็คิดอยู่ผู้เดียวดอกว่ะ
อ๋อ ครับครับ ครับ
อืมค่ะค่ะ
ครับ
ก็เลยเอิ้นว่าเอิ้นเลขถอดรหัสสูตรเจ้าของเองเฮ็ดเอาเองอันนี้
ครับ ครับเป็นสูตรของคุณยายเองเนาะครับเนาะ
เออเองหาคิดเอาเอง
ส่วนมากนี่พลาดน้อยเนาะยาย
เออพลาดหน่อยอยู่เด้
อืมปีหนึ่งจังซี้อืม
แต่ถ้าเฮาศึกษาคักๆพลาดหน่อยอยู่เด้แต่ว่าเฮาต้องนับตัวเลขที่เขาตั้งสามตัวไว้ในกระดาษซะก่อน
อื
ครับ
ว่าตัวใดหลายกว่าหมู่
ม
ถ้าตัวใดหลายมันต้องแม่นแล้วก็มาเบิ่งกับในหนังสือเฮาไอ้หนังสือกูก็มีบัดนี้
ครับ
อื
ครับ
ตัวนั้น สังเกตเด้อ
ในตำราของคุณยายก็มี
มบ่ยาย
เออมีเ
มาตรงกันพอดีค
อื
ออก็ตั้งเอาไว้
ุณยายก็เลยครับก็เลย
ม
ต้องนับว่าเออเลขหนึ่งนี่สิบกูเขียนไว้ได้สิบเลขหนึ่งมีสิบ
ตั้งเป็นตัวเด่นไว้ ครับ
อืม
มันก็ไปนับเบิ่งเอ้า
ค่ะ
อยู่ในหนังสือกูก็มีอยู่ไหนก็มีก็ตั้งไว้อีกล่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ครับ
ต้องเฮ็ดแบบนี้มันจังสิเข้าใจ
เป็นจั่งซั้นเนาะยาย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นมันบ่เข้าใจ
อืม อืม
แต่ก่อนโดยห้วยแต่ว่าติดลูกคนนี้ลูกตั้งแต่เพิ่นตายลูกชายก็โทษลงให้ไปอยู่หัดใหญ่เลยดิ
เนาะเออแม่นอยู่
ค่ะ
ลูกชายใหญ่ก็เกิดปียี่สิบลูกชายหลาเกิดปียี่สิบสามเด้อ
ครับ
อืม
คุณยายอายุเท่าไหร่ก่อนครับ
หลาน สี่สิบหกเออหกสิบสี่หนึ่งเด้สิเขาหกสิบห้าเดือนเดือนพฤษภาคมผ่านมาในงานหกสิบ
หกสิบสี่ โอ้ ครับครับ
เกิดห้าห้าร้อยปีละกา
อืม อื
อายุของคุณยายกับเลขงามเนาะหก
ม
อืมเออหกสี่
สิบสี่
เออ
ยายก็มาหก
สี่หามี
สง
พร้อม
สี่เนาะ
สงสัยสิออกกันอยู่เจ้าของประจักษ์มัน
เออสิใกล้ๆสี่แท้ยาย
ตรงพฤษภายี่สิบห้า
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
พศสองพันห้าร้อยวันจันทร์
อืม
เนี่ยก็จะอาจจะซื้อเลขวันนี้เจ้าของอยู่ดอกหกสี่
ครับ
ค่ะ
อืม
หกสิบสี่ปี
ค่ะเอาท่านผู้ชมเนาะ
เผื่อเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะยายเนาะอายุ
เออเมนเมน
เอาคุณยายให้
เนาะ
ยายถ้าคุณยายซื้อน่ะส่วนตัวคุณยายจะซื้อเป็นตัวเลขตัวไหนคะคุณยายให้หนูถามหน่อย
หนูถามแหน่บัดนี้ ถ้าแม่นว่าคุณยายซื้อนี่คุณยายสำหรับในใจของคุณยายสิซื้อตัวใด
สี่สาม
สี่สาม
เก้าสาม
อิหยังอีก
เน้นๆ
เก้าสาม
หกสามสามสาม
หกสาม อ่ะจบเด้อค่ะ
พ่อโจเออ
ก็มีสี่ชุด
พี่น้อง
เออเออ
เนาะครับเนาะบ่หลายตัว
ถ้าเป็นของคุณยายนะคะคันเฮาอยากได้ตัวใดเฮาก็จับเอาเนาะค่ะคุณยายค่ะ
เออ แต่แมน สี่สามหกสาม สามสามเก้าสาม
อืม
กลับไปกลับมาเอา
ค่ะ
แล้วแต่ภูมิมักแต่ว่ามันบัดเมื่อหลายได้เท่าตะกลับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็แล้วแต่ละว่าแล้วแต่ผู้เขาอาจสินักก็ได้
อ่า ก็แล้วแต่เนาะผู้มีน้อยมีหลายเนาะยายอืมเอา
เออ แม่น ผู้มีหน่อยมีหลาย
เลขเด่นเน้นตัวเดียวคุณยาย
คุณยาย
สี่
เลขเด่น
สี่
อืมเดือน
แต่ว่าจะ
สี่
สี่
อยากอยาก
ยืนสี่ใช่ไหมคะ
อ่า
อืม
จังว่าอยากโอ้ทีนี้เขาบอกขายร้อยถ้าขายร้อยซื้อสี่จัก สองพันอยู่
อื
ครับ
ตัวเดียวล้วนๆสี่
มบ่ยาย
โอ้ยแสดงว่ายายมักคักตัวนี้เนาะ
เน้นเลย
อืมมาคักเนาะ
ครับเนาะ
เน้นเลยมันบ่
สิเนาะ
อ่า
ค่ะ
อ๋
สี่
ที่ยายเบิ่งในหลายตำรามันตรงกับ
อ
อ่า
เลขสี่เลยแม่นบ่
อ่า
อ๋
ครับอ๋อเพิ่นก็เลยเป็น
สี่
อค่ะ
ตัวยืนไว้เนาะครับเนาะ
แต่ว่าอยู่นี่เขาบอกขายร้อยถ้าขายร้อยที่ซื้ออยู่
อืม
ยาย
เนาะ
ยายมันคิดว่ามันจะเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบเลขสี่
เลขสี่บ่
ครับ
อืม
กันมักสีสี
ค่ะ
ครับ
ตั้งหน้า
ครับ
ค่ะ
เด่นสี่
อ่า
ครับ
เด่นซีไว้เลยมันบ่
เออเด่นซีไว้เลย
ครับ
ค่ะ
นะคะท่านผู้ชม
ให้เพิ่นไปหาใส่
พิจารณาเอา
อ่ะขอให้ตัวเลขของคุณยายเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อคุณยายเด้อ
เอาแล้วแต่เพิ่นมักอ่ะ อ่า ก็ตรงกับว่ากับอายุเจ้าของพร้อม
ครับ ครับ
ค่ะ
อันหกสี่เนาะของ
อายุของคุณยายก็
เออ
ยายเนาะ
หกสิบสี่ปีเนาะครับ
อ่า
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ ผู้ใดชื่นชอบคุณยาย
ครับ
อืม
นะคะ
ก็แล้วแต่มักแล้วแต่ชื่นแต่ชอบ
ครับ
ค่ะ
โอ้ก็ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อครับที่ให้
จ้ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณคุณยาย
แนวทางนะครับเด้อ
ให้แนวทาง
หลายๆค่ะ
เพื่อ
หาเอาเฮามันจังใดล่ะให้หน้าบ่มีเฮาหากินแบบนี้
ค่ะ
หางวดหางวดซ้อนเนี่ยเนาะค่ะคุณ
ครับครับ
เออเต
ยายเนาะ
ค่ะ
จำงวดนี้ว่าจะเป็นไหนเป็น
ถ้างวดนี้เขามันจะเป็นงวดที่หกแล้วเนาะ
ที่หก
เป็นงวดที่ห้า
หืม
โอ้งวดที่ห้าบอก
เป็นงวดที่ห้าเพราะว่ามีมี
อ๋อ สี่งวดซ้อน
ตั้งแต่เมษา
เออ
อันนี้จะเป็นงวดที่ห้าใช่ไหม
ยาย
อ่า
อืม
อ๋อนะคะท่านผู้ชม
เมไอเมษากับพฤษภาถึกเมิด
อืมตั้งแต่เมษามา
เออ ตั้งแต่งวดสองศูนย์ไอ้ศูนย์เจ็ดอีหยังนั่นถึก
จนถึงพฤษภา
อ๋อ
อืม
ศูนย์เจ็ดมา
ค่ะ
ค่ะ
ถือมาตลอดเนาะ
อ่าถึกมาแต่ว่าก็บ่หลายพอได้กินเขาพอเอาทุนที่ถือซื้อต่อ
ค่ะ
เขาบอกบ่จะทุนเก่า
อืม <laughs> พอได้กำไรเนาะยาย
เออเล่นเวียกเล่นของพวกนี้ต้องใส่หัวต่ำเลยบ่ได้ต่ำเลยตาย
ค่ะค่ะ
ตายนี่หมายความว่าหมดโต
ค่ะ
ค่ะ
ต้องใส่หัว
ค่ะขอบคุณยายคุณยาย
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ขอบคุณ
จ้าจ้า
ขอบคุณคุณ
ค่ะ
จ้า
ยายหลายๆ
คุณยาย
จ้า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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะที่ให้แนวทาง
ค่ะ
เออให้แนวทาง
แบ่งปันแนวทางนะคะ
ค่ะ
เออมากมากลายมักสี่
ก็เป็นตัวเลขที่คุณยายมักคุณยายบอกว่ามักเลขสี่นะคะส่วนว่าจับคู่คุณยายรบกวนเน้นจับ
ค่ะ
อ่ะ
คู่ให้ไหมเนี่ยเมื่อกี้
สี่สาม
สี่สาม
เก้าสาม
เก้าสาม
หกสาม
หกสาม
สามสาม
สามสามค่ะท่านผู้
เท่านี้ล่ะ
อืม
ชมนะคะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะตัวเลขจาก
อืมเอากายเพิ่น
คุณยายพินนะคะสำหรับผู้ใดที่รอคอยนะคะในการถอดรหัส
ไอ้เพิ่น
ค่ะ
ตัวเลขของคุณยายนะคะสี่งวดซ้อนนะคะถ้างวดนี้เข้าก็จะเป็นงวดที่ห้าใช่ไหมคะ
จ้า
ท่านผู้ชมฝากไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอรบกวนคุณยายท่านนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดี
อืม อืม จ้า จ้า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 สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าจ้าจ้า
ะสวัสดีค่ะคุณยาย ค่ะอย่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจว่าแล้วก็คุณยายเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็ให้ตัวโชคลาภมาแล้วล่ะ
เออ เจว่านะเจว่าเขียนว่า
ครับก็แล้วค่ะ
ฝนตกฟ้าฮ้องก็มาเด้อค่ะพี่น้องมาหาคุณยายเนาะย้อนเอฟ
จ้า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  อืม
ซี ว่าให้มาถามคุณยายก็มาถามให้แล้วเด้อค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเด้อค่ะค่ะฝนตกฟ้าฮ้องก็มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเลขคุณยายก็ได้มาแล้วอย่างที่คุณยายพูดเด้อค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจว่าเด้อเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจ้วา channel ขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ